บรรยากาศดีมากครับ ฟังเสียงนกเขาขัน เลี้ยงควาย เลี้ยงวัว ยามเช้า8โมงเช้า 8โมงเช้าของวันพฤหัส อากาศดีมาก สบายๆ เอาคุณแม่กับลูกน้อยมากินฟาง อายุยังไม่ถึง1เดือนนะครับ22วันที่22นี้จะครบ1เดือน สำหรับสาวน้อยเกิดใหม่ กินดินกินหญ้ากินนมเก่งมาก แข็งแรง แข็งแรงดีลูกสาวก้องฟ้า แม่เป็นสายพัฒนาบ้านๆ ผสมเทียมลูกสาวก้องฟ้า คลอดวันที่22เดือนที่แล้วนะครับ11เดือนเต็ม ถึงคลอด วันที่22เดือนที่แล้ววันนี้วันที่19แล้ว ใกล้ถึง22เกือบ1เดือนแล้ว ตัวยาวมาก ตัวอย่างยาว ยังไม่ได้พาไปเล่นน้ำเลยมอมแมมสักหน่อย ยังไม่ได้พาไปลงน้ำเลยยังมอมแมมหน่อย เพิ่งออกจากคอก ฟังเสียงนกเขาขันเพลินเลย ต้นมะม่วงเขียวสวยครับ ให้ร่มเงาให้นกเขามาอยู่ บรรยากาศทุ่งนาธรรมชาติธรรมชาติ ชิวๆเลย บรรยากาศท้องทุ่งนา ของเดือน กรกฎาคมวันที่19 กรกฎาคม วันนี้จะโหวตนายก คนที่30ครั้งที่2ก้าวไกลจะเสนอคุณพิธาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า ถ้าไม่ผ่านก็จะมีเพื่อไทยเสนอใหม่เป็นคุณ เศรษฐา ก็รอลุ้นกันต่อไปครับว่าประชุมสภาวันนี้แล้วจะได้ผลสรุปหรือไม่ครับ เพราะว่าหวยนี่ก็ออกดีเหลือเกินครับ30เนี่ย วันเลือกตั้งก็ออก99กับ30ขับมาอีก งวดถัดไปอีกก็30อีกถัดไปอีกก็วันที่งวดล่าสุดก็30อีก ตามหานายกคนที่30คงจะออก30ไปเรื่อยนะ สาวน้อยของเราก็กินฟางหัดกินฟางกินหญ้ากินดิน กินนมแม่ นี่นกเขาเขาชวา นกเขาชวาขันเพียบเลย ไปหาคุณแม่แล้ว ส่วนพี่สาวก็ท้องอยู่นะครับพี่สาว เป็นท้องแรกผสมเทียผสมตัวนะครับ พื้นเพิ่งแห้งครับฝนตกดีมากพื้นเพิ่งจะแห้งได้ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ฝนเพิ่งหยุดไป มีข่าวว่าฝนจะมานะครับวันที่16ถึง24แต่ตอนนี้เลยมา 2-3 วันแล้วยังไม่เห็นมา พยากรณ์อากาศบอกว่ามีฝนตั้งแต่วันที่16ถึงวันที่24พื้นที่ไหนที่ลุ่มต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันว่างั้น ตอนนี้ยังไม่เห็นมาเลย ไม่เห็นมาก็ดีครับจะได้พื้นแห้งๆดูแลน้องควายไปก่อน น้องเนยกับคุณแม่นวลนะเจ๊นวลกับลูกสาวน้องเนย ไปละไปละซนละซนละ ยังไม่ได้เอาลงน้ำไม่ได้อาบน้ำพื้นมันแฉะก็เลย มอมแมมนิดนึงครับ ตัวใหญ่มากแล้วตัวใหญ่มากแล้วขนาดเดือนยังไม่ถึงเดือนนะครับ เมื่อวานเอาหญ้าให้ทั้งสองรถ กินหมดภายในบ่ายสอง สุดยอดมากเลยคุณแม่ กินเก่งจนคนเกี่ยวหญ้าไม่ไหวแล้ว โอ้ เสียงนกเขาฟันสุดยอดเลย เลี้ยงควายบ้านๆฟังนกเขาจากธรรมชาตินี่ฟิลจัดเลย ฟินจัดเลยนะครับ ให้ฟังเสียงนกเขานะครับ บรรยากาศฟินฟิน โอ้ เสียงนกเขา ขันเพลินดีจัง ฟังกันจุใจเลยครับ หาอะไรกินเนาะ กินดินหรือเปล่า โอ้ ขันเพราะสุดยอดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ชมอีกรอบนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆ